ฮัลโหล ฮัลโหลค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็วันนี้นะคะพี่ Mink ก็จะมารีวิว mod นะคะ ซึ่งมันไม่รู้ว่าเล่นได้หรือเปล่านะคะ ว่าโหลดมาจากอันนี้เลยค่ะ นี่พี่ Mink โหลดมาจากพี่แอกนะคะ คือในพี่แอกโดยเฉพาะเนี่ยเล่นแล้วก็ตุกงอก Mink อาจจะไม่ค่อยได้เล่นนิดนึงนะคะ ก็ต้อง sorry sorry นะคะ คือเนี่ยอันเนี้ยสามารถที่จะไปโหลดกันได้นะคะ อันเนี้ยเลย ก็อย่าลืมไปเล่นเล่นกันนะ ทำไมต้องขึ้นเวลาอย่างนี้เวลาฉันอัดคลิปล่ะ ไม่เข้าใจมันต้องขึ้นเวลาเราอัดคลิปอ่ะ รอไปค่ะ1 ชั่วโมง คือ อ๋อเข้าได้แล้ว คือมอดที่ลงอ่ะ มันอาจจะไม่สวยนะแบบหูน่าทุเรศ ไหนอะ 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 ก็นี่ค่ะ ก็ มันไม่เห็นมีมอสเลยอ่ะ เดี๋ยวพี่ Mink ลองหาดีๆก่อนนะคะ เพราะมันจะมี อ๋อ นี่ไงค่ะ เดี๋ยวเรามารีวิวทีละอย่างกันเลยแล้วกันเนาะ นี่ก็จะเป็นคอมพิวเตอร์นะคะ หรือเปล่า ฉันไม่รู้ ก็มันมีหลายตัวนะคะ ซึ่งเดี๋ยวพี่ Mink นะคะ จะเตรียมลอง พี่ Mink จะลองเล่นดูนะคะ แต่มีหลายอย่างนะ โอเคนะ เดี๋ยวพี่ Mink จะลองวาง บอกไม้ดูนะคะ แล้วนี้ก็จะเป็น โน้ตบุ๊กทำไมวางไม่ได้อะ โน่นทำไมวางไม่ได้อะ ก็อย่าลืมไปเล่นเล่นกันได้นะ อ๋อ อันนี้ก็เหมือนเป็นผงกระดูกพิเศษอะไรเงี้ย ซึ่งมันวางไม่ได้เว้ยทุกคน จริงๆนะมันวางไม่ได้ เนี่ยไม่มีอะไรวางได้เลย ดูดิ โอเคนะ เดี๋ยวพี่จะลองดูว่าอันไหนอ่ะมันจะวางได้บ้างเนาะ แต่นะมันไม่มีอะไรที่มันวางได้เลยเว้ยแก เพราะมันไม่มีสิ่งของอะไรที่วางได้เลย ดูดูดู ดูดิ โอเคนะคะ ก็สำหรับมอดนี้นะคะ ก็อย่าลืมไปดูกันนะคะ แล้วก็มันอาจจะมีบั๊กๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าพี่ Mink ลง2มอดเนาะ มันก็อาจจะเล่นไม่ได้นะคะ เพราะว่ามัน คือที่อันที่พี่เล่นน่าจะบั๊กนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันยังไงยังไงก็ไม่รู้อะ เห็นปะมันตอนแรกมีเว้ย ตอนนี้หายไปแล้วอะดูดิ มันก็ มีของเท่าเดิมนะคะ แต่ว่าพวกนี้ไม่สามารถที่จะวางได้ เห็นไหม มันวางไม่ได้เลยอะ ก็สำหรับมอดนี้นะคะ ก็ อย่าลืมไปลุ้นเล่นๆกันหน่อยนะคะ เพราะว่าแบบเป็นกำลังใจให้แอดมินหน่อยนะคะ เพราะว่าแอดมินเนี้ย คือโหลดมาจากพี่แอดก็จริงค่ะ แต่ว่า คือคนที่เป็นแอดมินอะฝากมาบอกนั่นแหละ คือเป็นพี่ก็ไม่รู้นะว่าใช่ตัวจริงหรือเปล่า แต่พี่ก็ไม่เชื่อค่ะ พี่ก็บอกไปงั้นแหละ แต่ความจริงอะนะ คือขอแค่ให้มีคลิปลงทุกๆวันก็พอค่ะ บ๊ายบายค่ะ